เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
กองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่นหรือกปท.เป็นกองทุนที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติร่วมสมทบกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อนำไปจัดทำโครงการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคแก่ประชาชนในพื้นที่โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและคณะผู้บริหารจาก สิบสาม เขตพื้นที่สุขภาพลงพื้นที่เยี่ยมเสริมพลังการจัดสรรกองทุนกปท.ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีทั้งการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้บริการแพทย์แผนไทยของรพสตบางไทรและการจัดตั้งศูนย์ธาราบำบัดแห่งที่สี่ของประเทศให้บริการผู้สูงอายุในเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีถือเป็นพื้นที่ต้นแบบที่ใช้งบประมาณกปท.ดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรมขณะเดียวกันจากการลงพื้นที่ทำให้ทราบถึงปัญหาอุปสรรคเพื่อนำไปพัฒนาระบบหลักประกันสุขภาพของไทยต่อไปค่ะ
คนสุราษฎร์ธานีเนี่ยเรามีทั้งหมดล้านล้านกว่าคน ตอนนี้มีผู้สูงอายุประมาณแสนเกือบ สองแสนเก้าหมื่นกว่าคน องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รับถ่ายโอนรพสตทั้งหมดเบื้องต้นก็ เก้าสิบเก้า แห่ง เราก็เลยเห็นว่าการถ่ายโอนก็เป็นเรื่องดีหนึ่งที่อย่างน้อยเราท้องถิ่นได้ช่วยเติมเต็มเหมือนรพสตบางไทรอย่างนี้แพทย์แผนไทยมันไม่ใช่เรื่องใหม่ทำกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มันเป็นเรื่องสำคัญที่สามารถช่วยประชาชนในพื้นที่ได้ เจ็บๆเล็กๆน้อยๆสามารถที่จะมาหาแพทย์แผนไทยลักษณะนี้ได้รพสตบางไทรเป็นแม่แบบในการที่จะทำโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยเป้าหมายปี หกเก้า เนี่ยเราจะทำให้ได้อยู่เป้าหมายอยู่ที่ แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แห่ง ที่ต่อต่อยอดจากตรงนี้ครับครับ
เริ่มต้นจากการนำการแพทย์แผนไทยเข้ามาบูรณาการในเรื่องของการรักษาคนไข้ก่อน โดยทำร่วมกับปราชญ์ชาวบ้านนะคะ หมอพื้นบ้าน โดยนำผลิตภัณฑ์สมุนไพรพื้นบ้านที่มีอยู่ในพื้นที่มาแปรรูปเป็นสินค้าวิสาหกิจชุมชนนะคะนำเข้ามาใช้ในเรื่องของการดูแลผู้ป่วย พอดีเรามีการจัดบริการแพทย์แผนไทยเนี่ย สปสชเองเนี่ยก็ให้งบสนับสนุนมาในเรื่องของประชากร ยู ซี นะคะในส่วนของงบประมาณเอง องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองเนี่ยก็มียุทธศาสตร์ในเรื่องของการพัฒนางานแพทย์แผนไทย ซึ่งมีความคล่องตัวสูงมากกว่าเดิม ซึ่งจะเป็นโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยในอนาคตนะคะ
เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีของเรานะครับ เราก็มีกองทุนหลักประกันเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับนำเม็ดเงินต่างๆเนี่ยไปช่วยในศูนย์บริการสาธารณสุขต่างๆนะครับตลอดถึงพี่น้องอสมแล้วก็จะมีในเรื่องของการฟื้นฟูในเรื่องของการรักษาในการป้องกัน ตลอดถึงในเรื่องของโภชนาการ และก็เรายังมีโครงการของธาราบำบัดอีกด้วยนะครับที่จะจัดในเรื่องของกายภาพบำบัดให้กับผู้สูงอายุทุกกลุ่มวัยนะครับทุกกลุ่มวัยที่มาที่ธาราบำบัดนี่ก็จะได้รับการบริการทั้งหมดนะครับ
ที่รพสตบางไทรจุดเด่นของที่นี่คือ เอ่อให้การรักษาโดยใช้แพทย์แผนไทยดูแลผู้ป่วยโดยใช้ยาแผนไทยมันเกิดประโยชน์หลายอย่างเนาะด้านหนึ่งก็คือว่าหนึ่งเนี่ยภูมิปัญญาไทยสองก็คือว่ายาแผนไทยที่ใช้ที่เนี่ยใช้วัตถุดิบจากในพื้นที่มีสมุนไพรหลายตัวที่คุณภาพดีพอผลิตในพื้นที่เนี่ยก็ทำเป็นวิสาหกิจชุมชนกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ชาวบ้านเนี่ยไม่ต้องเดินทางไกลได้ประโยชน์หลายอย่างเลยเรื่องของกองทุนกปทเป็นงบประมาณที่เราเอามาแมทช์กันมาดูที่ศูนย์ธาราบำบัดนะครับก็เป็นการใช้งบประมาณส่วนหนึ่งเนี่ยมาใช้ในการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคการที่เรามาดูวันนี้คือการได้แชร์ว่ามุมของสุราษฎร์เขาทำแบบนี้นะประชาชนในสุราษฎร์ก็ happy แล้วเราจังหวัดอื่นถ้าเราจะไปปรับปรับใช้เนี่ยพิสูจน์ได้ว่าทำแบบนี้ไม่ผิดเงื่อนไขทำได้
ทั้งนี้เลขาธิการสปสช.ได้เปิดอาคารสำนักงานหลักประกันสุขภาพเขต สิบเอ็ด สุราษฎร์ธานี เพื่อทำงานร่วมกับหน่วยบริการ ทั้งภาครัฐและเอกชน พัฒนาระบบสุขภาพให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนในพื้นที่ค่ะ
จริงๆกลไกของสปสชเนี่ยมีการทำงานร่วมกับองค์กรปกครองปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยในหลายระดับ ตั้งแต่ระดับจังหวัดที่เราทำงานในรูปลักษณะที่เป็นกองทุนร่วมกัน ซึ่งเดิมเนี่ยพวกเราจะคุ้นเคยในลักษณะกองทุนฟื้นฟูระดับจังหวัด ส่วนที่สองก็เป็นส่วนเรื่องกองทุนสุขภาพระดับตำบลหรือพื้นที่ทั่วประเทศเนี่ยมี เจ็ดพัน กว่าแห่ง พื้นที่ภาคใต้เนี่ยถ้าเราดูในอดีตจะเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ ก็หวังว่าในการที่เราเปิดสาขาเขตพื้นที่เขต สิบเอ็ด นี้ก็จะเป็นกลไกหนึ่งในการสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในด้านสุขภาพ ให้รับการดูแลการเข้าถึงบริการที่จำเป็นอย่างทั่วถึงไม่ล้มละลายจากการเจ็บป่วย และทำให้พื้นที่ภาคใต้ของเราเป็นพื้นที่ที่น่าอยู่และสร้างความมั่นคงในด้านสุขภาพให้กับประชาชนต่อไปนะครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ